เดี๋ยวชุดใหม่นี่เดี๋ยวก็กินหมดแล้ว
Absolutely splendid.
<laughs>
And the folk of this town have come out in their droves for this match.
เกมการแข่งขัน ระหว่าง InDy PAPzNew และ GameknightGK เราได้เริ่มขึ้นแล้ว
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
เราอยู่ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด นะครับผมตอนนี้เป็นสนาม ของแมนยู
ว่าเมื่อยขาแล้วใครหยับกันขนาด
Everybody has been attracted to it.
นี้
It has been the talk of the town, and
มันยังไม่เอาอีก
ไปเลย
uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
กำลัง พากอยู่
Coaches
เอาละครับ ตอนนี้นะมา
have carried thousands of away supporters here too,
เอ๊ะใส่ถุงมือทำไมล้ม เยอะใช่ไหมเมื่อกี้
and all of it adds up to make a terrific and crackling atmosphere. The match, I think, will be quite a spectacle.
ไม่ได้อย่าอย่า
เปิดเกมก็จะเอาเหลืองแล้ว
Some wonderful scenes here.
เอ้า
It is what we have come
เอ้ย
ขา
to know and love.
ออกครับออก
เอา
Manchester.
ไปจับไปเขาได้เฉยเลย
ออกครับออก
We have already started here.
เอเตอร์ซินไม่แจกนะถ้าแตก อ่ะ
Well, Peter, this is a game where I really don't think I need
เอ็นซีไม่แจก เอาเอาเอาทำไมไม่รับอ่ะ
เอาปล่อยไหลปล่อยไหลมันปล่อยไหลมาแล้ว
I'm expecting to provide the sparks.
โอ้ยผมเจ็บ
นี่แน่ นี่แน่
Sensible call in there, it's a free kick.
นี่
ซ้อมมาเยอะครับ
โดนบอล
ซ้อมมาเยอะ
โดน บอลโอ้โห
Taking it long. That's going to be a booking.
สี่นาทีแรกก็รอบแล้วหนึ่งแดงหนึ่งเหลือง
หนึ่งหนึ่งเหลืองหนึ่งเหลือง อะไรวะโอ้โดนบอลนะกรรมการโดนบอล
บอลนะ
โดนบอล เข่าแทบสุดเอาดูเอ้ยโดนแล้วหนึ่งเหลืองครับท่านผู้ชมครับ
He's gone for goal!
เอ้ย จะรับทำไมปล่อยออกซะดี
เออ
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
กว่า
ไปเลย
อย่าหลอกดาวอย่าหลอกดาวอีโดนบอล
เอาไม่ใช่
Lavernia.
อย่าอย่าขัดขาอย่าขัดขา
เอาเอา
Dybala.
ที่ปลดที่ปลด
ไปเลยเพื่อนไปเลยหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับจังหวะ
And it's Maradona.
โอ้
นี้ครับหลุด แล้วครับหลุดเดียวครับยิง
It could be in here. Maradona!
เข้ามือ
Oh, that was no route.
เอา ได้ไงวะ
Oh,
เอาให้อีกทีเลยให้อีกที
จิบมาแล้ว เอาเอา
เตะมาอีกลูกก็ได้
เอาอะไรวะแม่งสองรอบ
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed.
บอกอันนี้หาได้
Loose ball.
อะไรวะสองรอบเลยไม่ได้
ให้อีกทีด้วย
Dybala.
เอ้ยเดี๋ยว
Pablo. There were better options before the ball was lost.
นี
Nothing to say from up here, I know.
่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตัดหน้าอย่างนี้เดี๋ยวรถชนตายเลย
Dybala.
ที่พอรถกระเด็น
ที่ปลาร้าที่ปลารถกระเด็น
And it's Ben Yedder. Maradona.
อ่ะครับหลุดเดียว
A chance!
เอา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 เฮ้ยเฮ้ยชนไหมน่ะ
เอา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 โอ้ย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 
Oh, the referee's
ชนไหมน่ะชนไหม น่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
decided it was
ไม่เหลือง
It is just a free kick. No surprise,
มันมามันมาขัดขาผมเองมันหัวกันลบเองเชื่อผมเชื่อผม
booking. Well, it was disgruntled and vulnerable, and
ดิ
เออ ไม่เหลืองไม่เหลืองโดน
he knew he had to do something to prevent a goal then.
โดนขาโด นขาไม่โดนบอล
เดี๋ยวผมสไลด์มาก่อนมันอีก
อุ้ยนิดเดียว เกือบลูกโทษ
A real opportunity here from a
โอ้โหขนาดเกือบลูกโทษ
อุ้ย
position of great potential.
ยิงยังไงวะเนี่ย
กระโดดกระโดด
Looks
เอ่อ
กันได้ไหมกระโดดกันหน้าแม่ง
appetizing, well within shooting range.
ยังไงวะ
เกินเส้นก็ไม่ได้
เอ่ออย่างงี้ ยังไงวะเนี่ย
ท่าเยอะซะด้วย
เอ่อ
อย่าอย่า
He's had a shot!
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ เกือบเกือบเกือบ
Oh, he's really drilled it.
เกือบแล้วตะกี้เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ดูดูการดึงนี่ดึงลูกก็เรียกดึงลูก
เอ้ย โดนโดนขาเฉยเลย
นะจังงังนะโมพุทธายามาเอง
เอามา
<laughs> นี่
For Pablo,
ที่ปาโรดมาแล้วที่ปา
เร็ว
Defensive capabilities there.
โรดมา แล้ว
That's no striker's tackle.
กลับมา
I think it's great to
กลับมา
ดึงดึงหลังก่อน
see that kind of
แค่
ดึงหลังก่อน
application and desire from a forward who wants to help out his defence.
อีดิท
I, I think, you know, any good team really, your striker
จึบ
เอ้ย
should be the first line of
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไงสกิดสกิด
and he's delivering. Forward it goes.
เอาอีกแล้วเหรอมึง
Maradona. It's Maradona!
เอ้ยทำอีก
เอ้ย มันมาตอนไหนวะ
เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ
Valverde did well there.
เฮ้ ยท่าเยอะท่าเยอะ
I doubt he'll score too many which come easier than that, Peter, but just look at his movement. He knew instinctively that the keeper would struggle to hold on to it.
สามก็เป็นการซ้ำ ที่ เราดูภาพ ช้ากันอีกทีนะครับ ผม แอร์ส่งให้มาดอนน่าครับ
ไอ้ดันลื่น
มาดอนน่ายิงไม่เข้าครับเบอร์สิบมาสัก
โอ้อุตส่าห์โดดไปอีกทีไม่ทัน
เข้า หนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้ครับผม
Deadlock broken. It's one nil. Yeah, and they know there's plenty of work
เกม ไนท์นำไปแล้วเอ้ยเกมไนท์อะไร
เกมไหนนำไปแล้ว
left in this one, Peter, before they can actually say
รอบเมื่อกี้
อิน ดี้แป๊บนำไปแล้ว
that the job is over.
โอ้ยโอ้ยผมเจ็บโอ้ยโอ้ยผมเจ็บ
Back.
อย่าโดนบอลโดนบอล
เฮ้ย
Shaw.
ชิค ทำอะไร
Nelson Semedo.
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโกบอกไม่ไหวแล้วเว้ย
And that's the keeper's.
อยากขัดหน้าเด้อสลบเดี๋ยวสลบเดี๋ยวสลบ เลยอยากโดนสตั๊ดมากเลย
Chance to break.
เอ้ย เอ้ย ไม่ได้กินไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินแล้วเอ้ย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 
เอ้ย
เอ้ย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  มึงก็เอามือกันรับสักทีดิวะ
เอาอะไรกันเนี่ยดูอะไรกัน
Suphanburi somehow escaped the danger.
สุพรรณบุรี
That was a tight call, though.
โอ้
Oh, the manager might turn blue here any second.
เอาเอา
นี่
He's probably sounding it right now.
ส่งกลับทำไม โกโกเล่นแล้วโกเล่นเดี๋ยววูบอีก
Four.
วิ่งวิ่งอยู่น้ำเกลือเดี๋ยวต้องต้องมาส่ง
Lavernia. Now it's Maradona.
ขอโทษครับ
เอาเอา เอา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 
Well, because of the foul, referee's given a free kick.
เอายังไงเนี่ยยังไง
ใบแดงเลยไหมล่ะใบแดงเลยไหมล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
It's in view of this, a second yellow, and that means red.
ไปเหลือง ไว้ก่อน ใบแดง
Well, the protest continues, but in the end they are defending the indefensible.
ใบแดงไปแล้วครับหนึ่งใบนะครับผม ฝั่งเกมในนะครับผม
Well, there may be some scope for debate over the seriousness of the
โอ้โห
ใบแดงแปลว่า เริ่มได้
offence, but none over its repercussions.
เริ่มได้
They'll have to see out the rest of the game with ten men.
เหลือเก้าคนนะครับตอน นี้ผู้เล่นเหลือเก้าคน
Well, Peter, when you're up against a, a speedster, you've got to get to him early and let him get into his stride,
เก้าคนก็ ไปยั่น อยากให้ เหลือแปดคนไว้ล่ะ
โอ้โห
and, and they're just not doing that. Good stop. That wasn't easy. Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
โอ้ยโอ้ยผมโดนแกล้งผมโดนแกล้ง
And here's Maradona. He
นี่
เอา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 อีกแล้วเอา
pretty clear.
เอาให้ขาเสียเอาให้ขาเสีย
อีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้เจ็บเจ็บเลยเจ็บ
And he's going to have his name taken.
ไม่ลืมไม่รู้
Well, there is concern on the faces of the players standing around him here.
ตาย แล้ว
ใจ
เจ็บ
ใจเย็นมึงใจเย็น รู้ว่ามันเตะเก่งเอาให้ตาตุ่มแตก
เออ วิ่ง ทีบทีบเลยทีบเลย
หามหามเย็ด
โอ้ เอาเจ็บ ไปเจ็บจริงๆด้วย
เตะเก่งๆดีนัก
เฮ้ยเจ็บในไรวิตัวเปลี่ยนอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ใส่ต้องเปลี่ยนบ้างแล้วไอ้นี่เหลืองมาเยอะ
มีตัวอยู่
ไอ้พวกนี้ทำเหลืองไว้เยอะ
London
เออ
looking to pull clear here. Lavernia
เนี่ย
ready to try one.
เปลี่ยนเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
Lavernia!
เอ้ย
โอ้
รับดิรับ
ย
Oh, he's pulled off a fine save. Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and, and deal with it well.
เดี๋ยวเดี๋ยว เตะไว้ไหนวะ
Play for a throw.
เอ้ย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  เดี๋ยวติดเจ็บอีกคนแล้ว
It's Ben Yedder.
อยากเปลี่ยนตัวใช่ไหม
Ball's loose, who's getting there?
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
And they've been caught out here.
เฮ้ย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 
เอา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 อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ยิง
Walker.
โอ้ยผมเจ็บ
เป็นอะไรนี่
It's an untidy challenge.
แค้นเหรอแค้น
เจ็บอะไรโอ้โหโดนบอล
แค้นเหรอแค้น
And the referee has shown him a yellow card.
โอ้ใบเหลืองเลย
ใบแดงไปเลยไหม
ใจเย็นใจเย็นใบแดงเดี๋ยวกลับมาเล่นแบนหน้าไม่ได้ ใจเย็น
เออเดินเล่นเป็นพวกไม่เป็นไรมั้ง
เป็นนะเป็นนะไกด์บอกก่อนแมตช์หน้าคือต้องเอาเปลี่ยนออกต้องเปลี่ยนคนอื่นมาเล่นแทน โดนใบแดงไปมัน
ช่างมันช่างวันเดียวช่างวัน
Lavernia battles through.
โอ้ยโอ้ยเด็ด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 
อะไรกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอ
โอ้ยจุกจุกไข่โอ้ยโดนไข่เต็มเต็มเลย
Takes control of it and he's on the move.
โดนไข่เต็มเต็มอ้า แรงไปแรงไป
Got through to him. Lavernia. Lavernia tries a shot!
เอ้ย
โอ้ย
อืม
Roca
เตะไปเลย
plays it towards the front.
โดนไข่เลยตะกี้
จุดสูงลงเสียไปแล้ว
จุกเลยอ่ะ
He could be in here.
เอาเอา เอา
Oh, great defending that needed.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Has a hit!
เฮ้ย
เอาไม่เข้าอ่ะทำไมไม่
Oh, and with that, the half-time whistle goes.
เข้า
So there you have it, a close fought
บอกจุดสูงถ่วงเสียเสียไปแล้ว
football. Still had its moments,
จุก
but ultimately produced just one goal.
เลยตะกี้ จุกเลยตะกี้
น้ำตาแตก
Not the most convincing of displays.
จุกเลยตะกี้
They can certainly do much better than this.
ยังจุก
They'll want to keep things simple, build up their confidence and not rush into mistakes.
มาแล้วครึ่ง หลังนะครับตอนนี้นะครับ อ่า InDy Pap นำไปนะครับ หนึ่งประตู
So we're just settling back into this second half.
ต่อศูนย์นะ ครับตอนนี้
นำก็นำไปเด็กขาเสียไปซะ
Suphanburi need to get the balance right to sort this out.
เอาแล้ว ปล่อยไหลทำไมเนี่ย
Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and
เคยครึ่ง สนามไหมเคยครึ่ง
the more experienced players can oversee that.
สนาม
ใจเย็นใจเย็น
Ah, that's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way.
ครึ่งสนาม เลย
เดี๋ยวเคยล้มหายตายจากไปครึ่งสนาม
He just stood firm. Bacca
แน่
looking to force his way through.
จะสร้างกระแสแล้วครับ
Not easily. It's Bacca!
เฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยออกอย่าปล่อยออก
เฮ้ย
Oh, that is asking for... Goes for goal!
เอ้ย
โอ้ย
นั่นแหละมันเตะออกไป
Oh, that is an awful miss. Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
อืมครั้งแรก โอ้ยโดนปัด ได้ครับ
อือหือ มันล่อยหล่อแล้ววะ
แดงไม่ตวงเลย
แค่ตัวเดียวมันไม่น่าจะขนาดนี้เลยเนี่ย
Savic.
โอ้ยโอ้ยผมเจ็บผมเจ็บ
โดนบอลโดนบอลโดนบอลอย่าอย่า
I have to say that was an exemplary tackle. Stopped him dead in his tracks.
โอ้โหไม่เข้ากรอบ
เอา เอาเอาให้สติแตกไปก่อน
It's off target and by quite a way.
สไลด์มันทุกคน
London are looking quite
ซ้อมมาอย่างนี้
คืออะไร
mean on the counter, and combating that
เออ
ตอนผมซ้อมผม ซ้อมมาอย่างนี้ครับ
requires even more meanness.
เดี๋ยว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 อันหนึ่งอันหนึ่ง อันหนึ่งอันหนึ่ง เอ่อ
อ๋อมีเปลี่ยนตัวมีเปลี่ยนตัว
โอ้โห โหยังไม่หายเจ็บอีกเลยมึง มึงยังไม่หายเจ็บอีกเลย
เข้าตัดตรงทั้งสามทีไม่แตกก็ไม่รู้ดิ
ยังไม่หายเจ็บอีกโถ่ ได้ได้ด่ะ
โอ้ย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 
เดินบอลเดินบอล
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วไม่เข้าบอลอีกอะไรวะเนี่ยอะไรของมึง
Murray.
เริ่มมาเต็มพร้อมให้หมดทุกคน
เอาครับ ส่งไปแล้วครับอืมอาจารย์
โดนบอลโดนบอล
ลูกได้เปรียบ ลูกได้เปรียบ
โดนบอลโดนบอล
Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนคนโดนคน
โดนบอลโดนบอล โดนบอลโดนบอล
สตั๊ดโดนคน
Lavernia.
จิ้มจิ้ม
Now it's Dybala.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยกระแทกไป
Good defending there. They've slammed the door in the faces of the opposition.
เอ้ย เอ้ย
Oh, he's come up against a brick wall there.
เฮ้ยมัน หยุดลูกได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
Just brushed off the ball there.
อ้าวอ้าวลูกลูกได้เปรียบ
That a foul?
อยู่
Yes, the uh, referee's given it.
เห็นได้ไงวะ
โดนไปเหลือง
He knew what was coming.
ไม่แดงอีกแน่เลยคนนี้ อย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง วันนี้กินเหลืองกันหลายคนเหลือเกิน
โอ้ย
ไม่ โดนไม่โดนไม่โดน
no no no
บอกจำไว้นอกนอกสนามมีครับ
โอ้ยแรง โอ้โหไปไหน วะน่ะ
Rising over the bar. I was expecting him to play it in until I saw his run-up.
เปิดจึ๊ก สับไปเต็มข้อเต็มข้อมันยังไม่ถึงครึ่งสนามเลย
Shaw plays it forward.
ส่งไปส่งไปอย่าให้มันส่งมาเด้
Savage.
เหลือแปดคนจะไม่ พูดแล้วมันเขี้ยวได้เตะตอนนี้
Great strength, too strong for his opponent.
เอาออก
เล่นจนออกอะไรวะ
ดูนะดูนะ
เอาเอาเอา
เอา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 
เอาเอาอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
เอาเอาผักเลยมันผักมันผัก
ออกออกเองออกเอง ออกเองออกเองยังไม่ได้ผลักเลย
เห็นแขนอยู่แบบ
ยังไม่ได้ผลักเลย
ว้าว
Hettich.
โลคะ
โรงเรียนก็สอนไม้สไลด์ครับสไลด์
โลคะ เอาเอาเอา
อีได้อัดหน้า
Forward.
ยังยังอยู่อยู่
Good running with the ball.
เออ มือไม่ดึง
Can they build on it?
มา
Bacca with a shot!
โอ้ยบักก้าบักก้าอย่าอย่าบัก
Oh, that is rather wayward.
ก้า
Oh, no, that was a chance.
เตะเร็วไปหน่อย
What a chance.
เตะเร็วไปหน่อย
ถึงไหมถึงถึง
Manos.
ไม่ออกค่ะ
เอา
Lavernia.
ออกก็ได้ออกก็ได้
ไม่ไม่ออกไม่ออกเหยียบเส้นมาดี
เอา
Roca
นี
gets
่
เอา
it back.
อะไรวะ
Yeah, he's fouled him there.
เปล่าอะไรวะ
ล้ำหน้าป่ะเนี่ย อ๋อไอ้นี่แกล้งไอ้นี่แกล้ง
อะไรแค่โห แค่เหยียบซาฟาเฉย
สตั๊ดทะลุเลยเห็นไหมซื้อมาแพงนะ
ตลกตลก
กูเตะไปไหนวะน่ะ
เอ้ยโอ้โหโกมาเล่นเลย
ขนาดคนเล่นเองยังงงกูเตะไปไหน
Carlos Bacca. And here's the chance to counter.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนชนอย่างนี้มันต้องชน
Oh, super tackle.
เอ้า
They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on and
โอ้ยผมเจ็บ โอ้ยแหกแหกแหก
โดนบอลโดนโดนคนโดนคนโดนบอลโดนบอล
คน คนหัวทีมขนาดนั้นเลยเหรอ
Himself into trouble there. Free kick
โดนบอลโดนบอล
เอาใบแดงเลยไหมเอาใบแดงเลยไหม
Lenient here.
ใจเย็นใจเย็น
Doubt he'll get too many more chances.
โดนบอลโดนบอล
ดูดูดูเข้าขาขนาดนี้บอล
เออโดนบอล โดนบอลโดนบอล
ดีมาซ้อมตีลังกากำลังไว้เยอะ
เนี่ยเออ
เอ้ยเอ้ยออกโอ้โห
คือจะยิง จะยิงเลยใช่ไหมเนี่ยจะยิงเลยใช่ไหมเนี่ย
เปล่าโอนั่นแหละ
นึกว่าจะยิงเลย เอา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 
ทิพโลด
Dybala!
ชิป้าเข้าไป
เข้าไปเลย
แล้วโอ้ยพลาดพลาด
He has done it!
แปดคนก็เอาอยู่
ส่งพลาด
A momentary lapse exploited richly.
อุดปากและชีฟ้าครับเหมือนเป็นท่าประจำก็
พลาด เอ้ย
ส่งให้ใครไม่ส่ง ส่งให้กองหน้ายิง
ส่งพลาดส่งพลาดโธ่เอ้ย หนึ่งเท่าครับตอนนี้ครับ
That has certainly made things interesting.
หนึ่งเท่าครับ อาจจะมีต่อเวลาพิเศษครับ
Well, extra time looms now, but that leveller creates great impetus, and they've got to fancy their chances of pinching victory from what looked like the jaws of defeat.
เออเออเออเอามาเลยเอามาเลย ลูก เฮ้ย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 มันเล่นลูกหลอกมันเล่นลูกหลอก
Battles to win it back.
ขัดขาขัดขา
Good challenge, he just stood firm.
อ่าอย่าขัด ขา
He's on the back foot.
โอ้ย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 ผมเจ็บผมเจ็บ
นี่สกัด โดนบอลโดนบอล
Complaints about that challenge,
โดนบอล
ทำไม ทำไมกรรมการไม่มองวะ
robust but fair.
เอาแล้วเอาแล้วโกมาแล้วอย่าขาขาดใช่ไหมหมอ บอกหมอได้
Nelson Semedo. Hetic
โอ้โหกว่า จะสกัดได้สัก
tries to get it forward quickly.
ตัว
เออเออ
วิ่งกันรอบสนามแล้วเนี่ย
And it's Dybala.
เอาเลย
Driving on now, what can they come?
อื
Shot a goal!
มเต็มข้อเต็มข้อ
อืมโอ้โหโคตรแรงเต็ม ข้อเลยตะกี้
Oh, just lacks a decent finish.
เต็มข้อจริงๆอะโคตรแรง
They're probably getting frustrated by the lack of chances, I suppose.
เต็มข้อแต่ขีดยังไม่ถึงเหลืองเลย เฮ้ยนี่ขาหนัก
อืมเต็มข้อเต็มข้อเลย ดังปากเลยตะกี้
เอาอีก
ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย
เอาอีกเอาอีก
พอแล้วไปไกลๆเลย
Lavernia. And Dybala!
เนี่ยทิ้งมาได้อีกแล้ว โอ้ย
Oh, and they really should have been made to pay.
ไม่เข้า
That's what all good teams do these days. Pressing from the front is highly effective.
ดูสิดูสิดูสิ
ดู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 
โชว์โอ้โห
เออเฮ้ย
นี่สกัด
สไลด์ออก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดักรอลูกลูกเลย
Roca gathers from the goal kick.
เอ้ย
He'll have a go.
อืม รับทำไ
ทำอะไร
A collective sigh of
ม
ทำอะไร
relief from the defence. Gabriel.
เดี๋ยว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
They're playing as if time is on their side when it's it's fast running out. They've got to quicken this up.
เอาเอาสติดกันเองอีกไอเวน
Shaw.
เล่นกันเป็นไหมเนี่ย
De Pablo
ทิปโลดทิป
did well to step in there.
โลด
That was more than necessary.
เอ้ยตัดบอลทันตัดบอลทัน
เฮ้ย
Vasil drives it forward. And here's Bacca.
เอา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 
Savic. And it's Dybala.
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
Semedo does well there.
ลุกได้เปรียบลุกได้เปรียบ
Alert. Petic.
เอ้ยยังไง
Roca.
โลคะ
To Pablo. And here's Dybala.
โลคะตัณหา ลาภะ
He's through now, is
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโล่งโล่งโล่ง
he in?
อย่าให้มันอย่าให้มันโอ
เวลา
We're going to get thirty minutes more.
้ ย
เวลาครึ่ง หลัง ครับท่านผู้ชมครับ
Yeah, this has been a hard-fought game,
ตอนนี้
เสมอไปแล้วหนึ่ง
There's
หนึ่ง
been a healthy dose of drive and ambition, and sometimes that isn't rewarded with goals just like this one.
<laughs>
I've seen a lot worse, though.
เราบอกไปมีต่อเวลาพิเศษนะครับผม extra time
เออ อันนั้นก็ขาไม่หายเจ็บหรอก
Respite for the players as they prepare themselves for another thirty minutes.
เออนั่น ดิขาใครเจ็บ ยังไงเพื่อน โอ้โหลงไม่ได้เลยจ้าเจ็บหนัก
แผนชั่วร้ายร้ายจัง
โอ้โหลงไม่ได้จริงๆยังเจ็บอยู่ครับท่านผู้ชมครับ มาดอนน่ายังเจ็บอยู่ครับตอน นี้โอ้โหตัวหลัก
The real test this for the endurance, for the character of the players as we head into extra time.
คือความหวังของทีม เลย คือความหวังของทีม
Suphanburi displayed great resilience to find the late equaliser that's got them here.
สุพรรณบุรีมาแล้วมา แล้ว เอ้ยจิ้มจิ้ม
Now can they go one better?
เจ็บเฉยเลย
เฮ้ยรับดิรับรับรับ
Dybala,
ทิปลัดทิปลัด
he's got away. And a shot!
โอ้โหอะไรของมัน
ไอ้เดียว
A real chance and a real
อะไร what
What
let-off.
what กันเกิดขึ้นใน what
ต้องโทษขาซ้ายนะเดี๋ยวต้องโทษขาซ้ายขาซ้ายไม่ดีดูขาซ้ายมันถ่วงผิดแถบ
ไอ้ตัวนั้น ไอ้ไอ้ตัวตะกี้มันยกทำไมวะตะกี้ ไปไกลๆเลย ไป
อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Shaw.
โจโจไอ้โจ
เอาแยกเฉยเลย
ไอ้โจมาแล้วไอ้โจ
And here's Dybala.
จอเออ
เฮ้ยจะเอาอะไรจะเอาอะไรจะทำอะไร
ทำไมวิ่งกัน
London get it back again.
มีคนแค่นี้ก็สู้นะครับ
Roca.
เฮ้ยทะลุมาได้ไงเนี่ย
He's left his man.
เฮ้ยอย่าผลักดิอย่า ผลัก
Shaw given away a free kick.
ฟรีคิกฟรีคิก เอาใบแดงไปเลยไหม
He is
ใบเหลืองใบเหลืองพอแล้ว
with
อะไรอะไรผมก็โดนบอลนั่นนะผมโดนบอลโอ้โหเอ้ยดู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 โดนบอล
เดี๋ยว ดูดูดูตบกระบาลดูดึงดึงกระชากลากถู
บอล โอ้ อ่านะครับ ฟรีคิก
ผมหลอก โอ้ยขาขาขา
อ่าโดนบอลโดนบอล โดนบอลโดนบอล
Much subtlety, he's launched himself there.
อย่าอย่าโดนโดนบอลโดนบอลวิ่งดิวิ่งดิลูก
Savic,
โอ้ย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 
วิ่งดิลูก
there.
เกือบเกือบออก
Malas.
ทำไมลูกไม่วิ่ง
Suphanburi
ครับ
have it back and they can go again.
สุพรรณบุรี ครับ สุพรรณบุรีครับ
เอาเอาเอา
Dybala has a go!
ทิปไปล่ะเอาแล้วไปรับทำไม
อุตส่าห์ไหล
Should have put that away. Well, we could be headed for a scenario in which next goal is the winner.
ดูลูกดู ลูก
That chance could have been into.
มันไม่มีที่จะไปแล้วอุตส่าห์อุตส่าห์ไหลดู
ไปรับไปแตะทำไมก็ไม่รู้นะ
ใหม่ก็ออก
ตอนนี้ครับอัตราของบอล InDy Pep เจ็ดสิบสี่เกมไนท์เจ็ดสิบเอ็ดนะ
โอ้โหเอ้ย
Goal that is well seen, and somehow he's missed it.
เกือบเกือบ
ไม่ดู
ทำไมไม่ดู
มันไม่เข้า
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเฉยให้มันทำไมไม่ให้ไม่
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
ให้
Progress now.
เจ็บไปเจ็บ
ไม่ให้
Laterlia.
ขอโทษ
เจ็ดนี่นี่นี่
ขอโทษผมเจ็บผมเจ็บ
อย่าอย่า
ฟอร์มเยอะ หมดเวลา
Midway point in extra time.
เวลา เวลาครึ่งอัตราต่อวิทยาพิเศษ
Well, there's plenty of potential for a final twist in this tale.
ครึ่งแรกนะ
I think there's bound to be some late drama in the final fifteen minutes of this epic.
ต่อวิทยาพิเศษครึ่ง หลังมาแล้ วไป
ถึงจะแต้มน้อยแต่ก็ขยันซอยนะครับ
เออ
And so the last chance to find a winner.
เอาเฮ้ยไปส่ง ให้มันทำไมเนี่ยไอ้นี่จะล้มทีมเหรอ
This has been enthralling.
ล้มล้ม ล้ม
So what do the last fifteen minutes have left?
ล้มบอลล้มบอล
Shaw.
โจโจโจมาแล้วโจ
เอาเอาเอา
เอาเอาเอาแล้วหลุดหลุดหลุดสิหลุด
ไม่หลุด
Walker.
โอ้โห
Foul.
มันมันเดาตูดผม
This is interesting. He has already had his name taken once.
เมื่อกี้มันเดาตูดผม
Just talking about the bench, I guess it is.
ใบเหลืองเลยใบ เหลืองมันเล่นเหลืองผม
ต่อยนี่ต่อย
Well, he's asking for trouble, Peter,
ต่อยต่อยเลย ต่อย
and with this urge to, to nibble away at it,
เถียงเถียงเหรอเถียง
the ref is spelling it out for him.
ดูภาพช้ามันมันเด้าตูดผม อ๋อไอ้คนนี้เหรอดูอีกคน
เออ อีกคนคนคน นึกว่าไอ้คนนั้น
Parada.
กลัวเลยเริ่มกลัวเริ่ม
อะไรด่ะ
On the right now, what's on?
กลัว
เอ้ยจะกัดไม่เอ้ ย
Depende, and the shot!
เฮ้ยเตะทิ้งแม่ง
อืมเข้าประตู เอ้ยเข้าหน้าต่าง
Dignity, just needed better contact. Suphanburi,
ครับผมสุพรรณบุรี
Banner of chances hard to come by, so that's perfectly understandable.
ครับ อย่าเน้นเยอะอายเขาเมื่อกี้โดนสอยดาวเลย
Lavernia
ได้เล่นดีที่สุดแล้ว
โอ้โหตัดหน้าเลย
hoists it forward.
เงา เอ้าเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
Real chance to Lavernia!
โอ้โห
โอ้โห
มุม
They have retaken the lead in extra time.
เอา มุมพอดี
ทำไม
สองประตูต่อหนึ่งแล้วครับตอนนี้นะครับ
สามเหลี่ยมมันแม่นเหลือเกินนะสามเหลี่ยมนะ
Perfect placement. One place the keeper couldn't reach. Well, you know, sometimes it pays off not to think too much
ข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม
ส่งสวยมาก
your foot through it, and
จะ
สามเหลี่ยมพอดีเลยครับ
Great contact when
โอ้โห
กด ข้าม
keeper had
ยอด
ได้ไหม
very little chance.
มันหยามมาก
So we have a breakthrough.
นี
โอ้ยโอ้
่
How will things develop from here?
ยโอ้ยผม เจ็บ
อย่าอย่าจะพักอย่า
I think the danger for them now is fatigue, but
พัก หลุดมาแล้วครับหลุดอีก
หลุดไปเลยเดี๋ยวเตะแม่งเลย
ninety-seven players, so concentration is key from here. Has a go!
โอ้ ย
โอ้โห
Shift off target.
กางเกงแทบขาด
Good effort, very good effort.
โอเค ครับ
He would have at least wanted to make the keeper work, though.
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่เข้า
เปิดไกลๆเปิดไกลๆหน่อย We are
Made sure that that won't get through.
We are football well
And it's back.
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายิ้ว
He's got away.
ไม่กลัวไม่กลัว
It's Ben Yedder!
ไม่กลัวนี่
เอ้ย
โอ้โหสติมาปัญญาเกิดเลยตะเลิดตะเลิดหมดแล้ว
สติมาสัญญาเกิดไม่ต้อง
London
ดูไม่เข้า
really are in the ascendancy here, and they know they have to register while that's the case.
ช่วงคนเยอะช่วงคนเยอะ เอ้ยเอาเอาอีกที
โอ้โห
จาก จักรยานจักรยานไม่ขึ้นสีแดงอะแต่
วอลเลย์บอลเมื่อกี้วอลเลย์บอล จักรยานสีแดงอะ
ดูดูดูเงา
เฮ้ย กดไม่ลงกดไม่ลง
แต่โกมันหน้าคล้ายๆอยู่นะ
เอ้า
เอาเตะทิ้งทำไมอ่ะ
เอาเตะทิ้งทำไมนะ
อะไรเอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
บอกให้กดเบาๆกดเบาๆไม่ฟังโค้ชเลย โอ้ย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 มันมันทำผมมันทำผม
Dybala.
เออ
โอ้ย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 
Nelson Semedo. And it's played forward.
ยังไงครับยังไงครับ
ไม่ถึงหรอกเขาบอก
That's a long
ปีด ปิดปีดจบไปแล้วครับ
And there goes the final whistle.
เดี๋ยวไอ้พลาดนิดเดียว
Might easily have tipped either way. The margins are tiny.
ทีมงานคุณภาพเอากลับมาเลย
Goal in it.
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยโถ่เจ็บเลยเจ็บยาวเลย
Sadly, that's all it takes.
ไอ้ตัวผมปูเนี่ย
Suphanburi
ตัวกัปตัน
really did suffer for their lack of numbers here.
ทีมเนี่ย
Well, they were up against it, but these players can take heart from what was a worthy
สุพรรณบุรี เล่นเข้าขาทับ ขา
ไง
response. There was no sign at any stage of the towel being thrown in, so positives can be taken.
มาฮะมา ฮะ สตาร์ทดิสตาร์ทกดผิดสตาร์ท